คุณผู้ชมคะเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของปราจีนบุรี แล้วก็จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าที่โคราชเนี่ยยังคงต้องตามกันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าที่โคราชเนี่ยอ่วมนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นรอบ2แล้วนะคะ เป็นวิกฤตรอบ2เรามาไล่เรียงดูกันในแต่ละสถานที่กันนะคะ เพราะว่าสดจากที่จริงก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำกันอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยที่วิกฤตหนักเนี่ยอยู่ที่เขื่อนลำพระเพลิงที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ภาพมุมสูงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะท่วนทั่วเลยนะคะ เป็นสีของน้ำแบบหมดเลย จำนวนมวลน้ำจำนวนมากจากคลองลำพระเพลิงล้นทะลัก เข้าไปทั่วหมู่ที่ 6 บ้านกลาง ตำบลบ่อปลาทอง น้ำท่วมสะพานข้ามลำน้ำและถนนหนทางที่เป็นทางเชื่อมหมู่บ้าน ระยะทาง 300 เมตร ระดับน้ำที่เห็นอยู่เนี่ยสูง 3 เมตรทีเดียว โดยชาวบ้าน 48 ครัวเรือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ถูกตัดขาดมาตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมแล้วนะคะโดยชาวบ้านแล้วก็นักเรียนต้องสัญจรข้ามไปมาด้วยเรือเท่านั้นค่ะ โดยทางสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้อำนวยความสะดวกด้วยการล่องเรือข้ามคลองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โดยตอนนี้นะคะ ชาวบ้านแล้วก็นักเรียนที่ประสบภัย ต้องอาศัยอาคารอเนกประสงค์หลังเก่าเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว แล้วก็ต้องจัดสถานที่รอรับข้าวสารอาหารแห้ง จากผู้ที่มาบริจาคแล้วก็ตั้งโรงครัวขนาดย่อมมีแคร่ไม้แล้วก็ฟูกที่นอนนะคะ กลายเป็นว่าตอนนี้หาที่หลับที่นอนชั่วคราวกันไปก่อน เดือดร้อนหนักทีเดียวค่ะ
ช่วงวันแรกของรอบที่3นี้เขาตัดไฟเราวันหนึ่ง
ค่ะ
ครับมืด <laughs> ไม่มีไฟฟ้า ครับเพราะเวลาเขาเข้ามาช่วยเหลือเขาก็อันตรายครับอยู่กับน้ำกับไฟ ครับพอน้ำลดเขาถึงมาต่อให้
แล้วอย่างนี้เวลาออกไปไหนคือต้องใช้เรืออย่างเดียวเหรอคะ
ครับ ใช้เรือของทหารมาช่วยตลอดครับ
อืมแล้วช่วงดึกๆล่ะคะพี่จะต้องออกไปต้องทำยังไงอะคะ
ไม่มีเรือออกครับ
อ๋อ
เพราะพี่ทหารเขาต้องกลับพักผ่อนเพราะเขาอยู่ทั้งวัน
อืม
ครับ
มันเหมือนกับเราถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเลยนะ
ครับผมก็รอแต่เขาเข้ามาช่วยเหลืออย่างเดียวเลยครับ
อืม ต้องล่องเรือไปโรงเรียนไปกลับอย่างนี้กี่วันละ
2 วัน
อืมกลัวไหม
กลัวค่ะ
บ้านน้ำท่วมหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าเราก็แต่งตัวแบบนี้เพราะว่าลุยน้ำเหรอ
ค่ะ
อืมแต่งแบบนี้มากี่วันแล้ว
2ค่ะ
อยากให้น้ำแห้งไวๆไหม
อยาก
เด็กๆก็ต้องหยุดเรียนกันนะคะ เพราะว่าได้รับผลกระทบค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณปอเปี๊ยะก็ยังลงไปพื้นที่ของตำบลปัก อำเภอปักธงชัย ก็ยังพบนะคะว่ามีน้ำไหลจากคลองตะกุด ซึ่งรับน้ำมาจากคลองลำพระเพลิงค่ะ ตรงนี้เนี่ยน้ำท่วมสูง 60-80 เซนติเมตรนะคะ ชาวบ้านร้านรวงก็ต้องเก็บข้าวของหนีน้ำ ซึ่งก็เพิ่งจะนำของลงวางขายก็ต้องรีบเก็บของขึ้นสู่ที่สูงกันอีกครั้งหนึ่ง ซ้ำซากกันเลยล่ะค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมดูน้ำสิคะสูงมาก ชาวบ้านเนี่ยกลายเป็นว่าตรงนี้เนี่ยย่านเศรษฐกิจนะคะ ต้องจมเมืองบาดาลกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็วิงวอนขอให้คนที่ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรผ่านตรงถนนวุฒิประภัยถ้าหากว่าขับขี่ผ่านได้นะคะในขณะที่น้ำลดความเร็วเนี่ยก็โปรดที่จะลดความเร็วได้เพราะว่าแรงกระเพื่อมของน้ำมันซัดเข้าบ้านนะคะตอนนี้ข้าวของเสียหายด้วยนะคะฟังหน่อยค่ะชาวบ้านที่เดือดร้อนนะคะแถวนี้ค่ะ
น้ำมันขึ้นไวครับตกใจเมื่อกลางวันมันยังแห้งไป ทีนี้พอตอนค่ำมาน้ำมันมา ทีนี้ข่าวก็มาจากทางโน้นว่าน้ำจะมาอีกอะไรเงี้ยเองก็เลยไม่ค่อยสบายใจ คือไม่เป็นอันหลับอันนอนอ่ะกลัวของจะไปอีกเหมือนคราวที่แล้ว ที่ว่ามีโต๊ะมี ถังน้ำมีอะไรไป หลายชิ้นอ่ะอุ้ย ตรงนี้แหละ เองก็เลยไม่ค่อยสบายใจก็ต้องอยู่ แปลว่า
อันดับแรกรถมา น้ำมันก็ กระเพื่อมเข้าบ้านนะคะค่ะแล้วกันขยะได้ด้วย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าตรงนี้นี่คือพี่เนี่ยจะเจอน้ำท่วมตลอดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ทุกครั้งที่ท่วมค่ะ ต้องมาถนนสายนี้ก่อนค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะคือชาวบ้านก็คือบอกว่าอยากจะขอวิงวอนให้รถเนี่ยที่วิ่งผ่านเนี่ยคือเบาๆหน่อยคือตอนนี้เราเห็นว่ารถเดี๋ยววิ่งผ่านมาคือพยายามที่จะส่งสัญญาณเดี๋ยวคุณผู้ชมดูการกระเพื่อมของน้ำมันจะซัดยังไงนะคะก็เนี่ยค่ะนี่ขนาดเบามากนะคะ ซัดมาแล้ว แล้วก็ดังแล้วด้วยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสดๆก็คืออันนี้เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรนะแต่ว่ารถเนี่ยที่นี่มันเป็นเขตชุมชนแล้วก็เป็นเขตเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นรถก็เข้ามาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมอันนี้ขณะที่มีการลดความเร็วแล้วนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันกระเพื่อมจริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็คือเข้าปริ่มส่วนของทางเข้าบ้านแล้ว
อันนี้ก็ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
อืม ค่ะ
ส่วนอีกจังหวัดหนึ่งก็คือที่จังหวัดปราจีนบุรีในพื้นที่อำเภอนาดีก่อนหน้านี้ก็โดนน้ำป่าเนี่ยซัดถล่มแล้วก็ได้รับผลกระทบแต่ว่าก็มีสองสามีภรรยาเนี่ยสองตายายนะครับนายสำเนียงอถมพรมราช อายุ 65 อีกคนหนึ่งคือนางโออถมพรมราชอายุ 59 โดนน้ำป่าเนี่ยซัดหายไปพร้อมกับบ้านที่อยู่อาศัยซึ่งเขาก็ตามหากันอยู่นะครับ ก็ยังไม่เจอยังไม่เจอร่างของทั้งนายสำเนียงแล้วก็นางโอนะครับ นี่นะครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กว่า300นายครับก็ได้มีการค้นหาตั้งแต่สะพานคลองวังมืดหมู่ 5 ที่ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ไปถึงจุดที่เป็นบ้านของผู้สูญหายอยู่ที่หมู่ 8 นะครับระยะทางประมาณ1กิโลเมตรกระจายกำลังการปูพรมเดินเท้าค้นหาแล้วก็มีสุนัขดมกลิ่นเนี่ยไปช่วยด้วยนะครับแล้วก็เอารถแบ็คโฮไปขุดตักวัชพืชเศษท่อนไม้ตามจุดที่มีสงสัยว่าจะมีร่างของทั้งคู่หรือไม่ นี่นะครับสุดท้ายเนี่ยก็ไม่เจอแต่ว่าเจอก็มีพวก ข้าวของภายในบ้านของทั้งคู่ที่ลอยไปกับน้ำตู้กับข้าวถูกน้ำซัดมาติดอยู่ที่กอไผ่
ค่ะ
เสื้อผ้าของคุณยายโอนะฮะถูกน้ำซัดเนี่ยลอยมานี่นะครับเมื่อวานก็ยุติการค้นหาตอนประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ หลานของทั้งคู่ก็คือนางสมหมายเนี่ยบอกว่า คือตอนนี้เนี่ย ในใจเนี่ยไม่เหลือความหวังถึงโอกาสที่ว่าลุงยังมีชีวิตอยู่แต่อยากวิงวอนขอให้เจอร่าง
ค่ะ
วิงวอนเจ้าป่าเจ้าเขานี่แหละเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ตอนนี้ในครอบครัวมีการคุยอะไรกันไหมจะทำพิธี อะไรยังไงไหมตามความเชื่อ
ก็คุยอยู่เพราะว่าแก เป็นคนดีเนาะ
อืม
ญาติทุกคนก็ พร้อมที่จะ เอาไปที่ไหนก็ได้ไม่ต้องคนแย่งกันอ่ะ
อืม
พร้อมใจที่จะอันนี้กันอ่ะ
ตอนนี้ยังมีความหวังยังไงบ้าง
จ้า ไม่ความหวังก็ไม่เป็นไรขอให้ได้เจอซากศพอะไรยังไงก็ช่างจะมาแต่งให้สวยให้งามปกติอยู่กับหนูเลยแต่ทีนี้พอฝนที่แล้วหายปุ๊บแกย้ายไปอยู่ฝั่งคลองที่แกเสียน่ะคือเช้ามาจะได้ทำงานตรงนั้นเลยไม่ต้องเดินไปเดินมา
ตอนก่อนที่แกจะเข้าไปมีเซนส์มีอะไรไหม
แกก็บอกว่าเออที่ทางกูก็ฝากมึงนะแล้วต่อไปก็ยกให้มึงหมดแหละอะไรประมาณเนี้ยขนาดพ่อแท้ๆยังไม่ได้ดูแลเลย แต่แกเนี่ยหนูดูแลจริงพ่อหนูอีก
จริงๆบ้านหลังที่ถูกน้ำป่าซัดทลายหายไปเนี่ยไม่ใช่บ้านของคุณตาสำเนียงกับคุณยายโอที่หายตัวนะคะเป็นบ้านของน้องเขยคุณตาสำเนียงชื่อว่านายบุญยสิทธิ์ทิพย์คูนอกเขาบอกว่าคืนวันนั้นน่ะเขากับภรรยาไปทำธุระก็เลยวานให้ตาสำเนียงกับยายโอเนี่ยมาช่วยเฝ้าบ้านให้หน่อยใครจะคิดว่าตกดึกคืนนั้นน้ำป่าหลากมาพัดเอาบ้านของคุณบุญยสิทธิ์เนี่ยหายไปทั้งหลังตัวคุณบุญยสิทธิ์เองยอมรับบอกว่ารู้สึกผิดมากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าคืนนั้นไม่ได้บอกให้พี่เขยไปช่วยนอนเฝ้าบ้านให้ก็คงจะไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วบ้านของตาสำเนียงกับยายโอเนี่ยอยู่ห่างออกไปจากจุดที่น้ำป่าไหลผ่านแต่เขาเนี่ยขอให้มาช่วยนอนเฝ้าบ้านมันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ตัวของเจ้าของบ้านเองบอกว่าอยากให้เจอตายายทั้งคู่เร็วๆอยากจะขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะและลูกสาวของผู้สูญหายคุณธิดาอถมพรหมราชก็บอกทั้งน้ำตาบอกว่าขอให้เจอพ่อกับแม่ในเร็ววันไม่ว่าจะเจอในรูปแบบไหนก็ตามค่ะ
ขอให้เจอแม่ค่ะก็ขอให้เจอพ่อแม่
คือจริง ๆ แล้วแกมีบ้านของแกอยู่
ครับ
แกมีบ้านของแกแต่เผอิญว่า แฟนผมนี่ต้องไปลอยกระทงที่อื่นแกก็เลยไปเฝ้าบ้านหลังนั้นให้
ครับ อ๋อก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
ครับ เกิดเหตุการณ์อย่างนั้น
โอ้โฮใจเราตอนนี้นี่
ขอแค่ได้เจอพี่
อืม
ขอแค่ได้เจอพี่อย่างอื่นค่อยว่ากัน
ก็ขอให้เจอพ่อแม่กับแม่
ถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาฟังเราอยู่ตอนเนี้ย
คิดถึงค่ะ
คิดถึงนะ
ค่ะ
ครับ
อยากเจอ เจอแบบไหนก็อยากเจอค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยเช่นกันนะคะคุณผู้ชมคะก็ขอให้ได้เจอไวๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะทีมงานสดจากที่จริงก็ยังได้ไปยังจุดที่ชาวบ้านเขาอพยพมาอาศัยอยู่ชั่วคราวในพื้นที่หมู่ที่ 8 บ้านวังใหม่ค่ะซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เพื่อนบ้านเขาอนุญาตให้เข้ามาพักพิงกันชั่วคราวในพื้นที่นี้นะคะชาวบ้านเขาได้รับผลกระทบจากน้ำป่า 5 ครัวเรือนยังไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่อาศัยในพื้นที่ของตัวเองได้เพราะว่าบ้านนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักทุกคนไม่มีใครเก็บข้าวของมีค่าออกจากบ้านได้เลยค่ะมีอยู่ท่านหนึ่งนะคะชื่อว่าคุณยายตุ๋ยวัย 75 ปีแล้วก็คุณตาอรุณวัย 73 ปีทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันบ้านเนี่ยถูกน้ำป่าพัดถล่มถึงชั้น 2 ก็เกือบที่จะเอาชีวิตรอดไม่ได้นะคะเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเวลานั้นเกิดขึ้นตอนตี 2ค่ะได้ยินเสียงน้ำป่าดังมาจากภูเขาก่อนที่จะพัดเข้าสู่ตัวบ้านระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนถึงชั้น 2 ของบ้านตอนนั้นเนี่ยตั้งใจเลยว่าถ้าหากว่าน้ำเพิ่มสูงอีกนิดจะปีนขึ้นไปอยู่ที่หลังคากันแล้วแล้วก็แก่แล้วด้วยนะคะตัวเองกับสามียืนเกาะเสาบ้านอยู่แบบนั้นจนถึง 6 โมงเช้าอะค่ะตั้งแต่ตี 2จนถึง 6 โมงเช้าเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือส่วนทรัพย์สินไม่ต้องพูดถึงค่ะคุณผู้ชมพัดไปกับน้ำหมดทั้งหลังเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
อันนี้คือวินาทีที่ชาวบ้านเขาเข้าไปช่วยเหลือ
เมื่อวานนี้มูลนิธิเวิร์คพอยท์ร่วมกับทีมข่าวเวิร์คพอยท์เอาสิ่งของยังชีพจำเป็นสำหรับผู้ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มมุ้งยาเวชภัณฑ์ถังใส่น้ำมอบให้กับผู้ประสบภัยพื้นที่หมู่ 8 บ้านวังใหม่ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าทำให้ทรัพย์สินภายในบ้านเสียหายทั้งหมดต้องอพยพมาตั้งเต็นท์นอนอยู่นอกบ้านเป็นเวลา 3 วันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมุ้งกับผ้าห่มเนี่ยสำคัญ
ค่ะ
ก็ชาวบ้านก็บอกดีใจนะครับที่ทาง มูลนิธิเวิร์คพอยท์ได้มอบ พวกสิ่งของเหล่านี้ให้เพราะว่าจะได้เอาไว้ใช้ในสำหรับการยังชีพต่อไปโดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยอากาศเย็นมากอุณหภูมิหนาวนะฮะเริ่มลดลงแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวลองฟังคุณยายนะฮะที่เป็นผู้ประสบภัยหน่อยครับ
ต้องการมุงคือไม่มีมุงกลางจ้าน้ำมันพัด ดินมันขยะมันถมเบิด
โอ้ตาเมื่อวานนี่ยุงกัดไหมยุงกัดไหม
กัดครับกัด
กัดนะ
ครับ
ได้ยากันยุงแล้ววันนี้ได้ยากันยุงแล้ว
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
คือน้องเนี่ยก็ตอนนี้ยังตามหากันอยู่เนาะ
ยังหาไม่เจอ
จ้าจ้าตามหายังไม่เจอเลยจ้า
ลุงสำเนียงกับลุงป้าโอนะ
จ้า
แต่ว่าอันนี้คือก็ต้องมาอยู่นี่บ้านก็ไม่อยู่หมดเหมือนกัน
จ้าจ้า
เหมือนกันนะอันนี้ก็ได้แล้วสุดท้ายอันนี้
จ้า
มามอบให้แล้วนะคะทางมูลนิธิเวิร์คพอยท์อ่ะพี่เป็น
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
ตัวแทน
ค่ะ
จ้าจ้า
พี่เป็นตัวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวมาทางนี้ก็ได้ฮะเป็นตัวแทน
จ้าจ้า
ค่ะ
พูดเลยครับ
ขอขอบคุณค่ะที่ขอให้ที่มามอบสิ่งของให้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทางใจค่ะ